สวัสดีครับที่ชาว Punn Fun Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเกม Ninja Fight on Obby นะครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ คือผมยังจะไม่ได้ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปเพราะว่ายังไม่เสร็จและยังไม่ได้แชร์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูกันไปคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะครับสังเกตเลยนะครับว่า ผมยังไม่ได้แชร์นะครับ ผมยังไม่ได้กดแชร์นะครับ ก็คือก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ด่านก็คือนี่นะครับ ก็มี skill ด้วยนะครับ เนี่ยมี Z ก็คือปาดาวกระจายนะครับ แล้วก็มี skill สอง two sword ก็คือ two sword แหละมันจะมีดาบออกมาสองอัน แล้วก็มี skill C ที่เห็นตรงนี้มีอยู่หนึ่งสองมีหก skill ใช่ไหมครับ แล้วก็มี skill teleport V แล้วก็มี skill eraser แต่จริงๆมันมีเจ็ด skill นะครับ คือที่เห็นตรงนี้มันมีหก skill skill ที่เจ็ดคือ Giant Sword ซึ่งผมไม่ได้เขียนไว้ในนี้นะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมรู้ ผมแนะนำนะครับ อย่าไปบอกใคร ใช้เป็น skill ลับของตัวเองนะครับอย่าไปบอกใครนะครับ คือกด C ค้างไว้ แล้วกด X นี่นะครับ จากตอนแรกอะครับ X ที่มันเล็กแค่นี้ใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็นใหญ่เท่านี้นะครับปึ๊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 บใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คือทบทวนอีกทีนึงนะครับ skill Z ปาดาวกระจายปาดาวกระจาย skill X สองสวสองดาบ skill C ระเบิด ถ้ากด C ค้างก็จะระเบิดใหญ่ขึ้น แต่มันมีระเบิดสุดนะครับ skill V teleport แล้วก็มี skill อีก skill หนึ่งคือเลเซอร์ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราโดนลาวาเนี่ยเลือดเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ teleport ขึ้นมาก่อน โอเค ถ้าเราไม่โดนลาวาก็จะเลือดเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทีละนิดนึง ทีนี้มันมีแค่หก skill นะครับทบทวนใหม่ Z X สองดาบ C ระเบิด V teleport E laser อ่ะนี่นะครับ อีก skill หนึ่งคือ Giant Sword ซึ่งผมบอกไปว่ามันต้องกด C ค้างนะครับ C ค้าง C ค้างให้มันใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็ X หรือว่าเท่าที่ท่านผู้ชมต้องการก็ได้ครับ สมมติผมอยากใหญ่เท่านี้ แล้วก็กด X ค้างนะครับ ถ้าไม่กด X ค้างนี่ มันก็จะหายไป กด C ค้างก่อน เป็น skill Giant Sword ซึ่งมันคือ bug นะครับ แต่มันเป็น bug เนี้ยห้ามเอาไปบอกใครนะครับ ผมแนะนำห้ามเอาไปบอกใครนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไปด่านอื่นกันเลย อุ๊ปส์นี่นะครับ อุ๊ปส์อุ๊ปส์ด่านนี้นะครับ อุ้ยอุ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว เอ้า นี่สวนกลับ สวนกลับสิ เอ้าทำไมไม่โดนนะเอ๋แปลกแฮะ ผมว่าผมข้ามด่านไปก่อนเลยดีกว่า โอ้นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันยังไม่เสร็จนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปให้ดูอีกโปรเจกต์ เดี๋ยวผมว่าผมไปหาโปรเจกต์อื่นที่น่าสนใจให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว ซึ่งอันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็คงยังไม่ได้ดูนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวที่ไม่เกี่ยวอันนี้ผมทดเล่นๆเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้แล้วกันครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้เตรียมมานะครับ นี่ password ก็คือ password 8532นะครับ ใส่ password ลงไปก่อน8532อย่าไปบอกใครนะครับ อันนี้มันมีเครื่องคิดเลขนะครับ เครื่องคิดเลขนี่คิดเลขได้จริงๆนะครับ8คูณ5 8 5เท่าไหร่ เนี่ยผมไม่ได้เปิดเสียง เดี๋ยวนะ เสียงผมไปออกไหนเนี่ย ใส่ของเสร็จ ใส่ที่มันไม่มีเสียงอยู่ลงไป เอาใหม่8532เอ้าทำไมไม่ได้อะ8532โอเค เดี๋ยวผมไปดูนะครับ ปกติ8คูณด้วย5มันจะได้20ใช่ไหม อ๋อได้40ไม่ได้พูด40มาครับ แล้วกดกากบาทได้เล่นไมน์คราฟซึ่งนี้ไม่ค่อยสนุกนะครับ ผมแนะนำ ผมก็ทำอันนี้ผมก็ทำแบบว่าไม่ได้อะไรมากอะ โอ้ช้ามากๆเลยหมุนช้า หมุนช้าอย่างนี้เนี่ย อุ้ยขยับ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 กล้องหน่อยขยับกล้องหน่อยเอาเมาส์ลงเมาส์ลง โอเคคลิกเมาส์คลิกคลิก โอ้ต้นไม้เกิดนี่ก็ไม่ค่อยสนุกนะครับ เอ้ยติดบั๊กอีกแล้ว โอเคบั๊กหายนะครับ Word นะครับให้กด space พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมอยากจะใส่ นี่นะครับ ลืมทำตามนี้นะครับ นี่นะครับ อย่าลืมทำตามในนี้นะครับเดี๋ยวมีอย่างอื่นอีก ซึ่งเกมของผมเนี่ยส่วนใหญ่บั๊กจะเยอะนะครับ High score มี103สกอร์นะครับ นี่กดแค่ space bar อย่างเดียวนะครับ ไม่มีปุ่มลงนะครับ ก็รอกระโดดนะครับ ยังกระโดดข้ามต้นกระบอกอ้าว ตายเหรอ30นี่ครับ มันจะชอบเป็นบั๊กอย่างนี้นะครับ แล้วกระบาดไป นี่ครับ มี Google Translate กด Space ก่อนนะครับ ไทยก็คือเป็น สวัสดีนะครับ เปลี่ยนเป็น English ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไทย เฮ้ยกระบองเพชรมาจากไหน กระบองเพชรมาจากไหน นะ ลองพิมพ์มั่วๆไปดูครับ เฟซก่อน ทำไมต้นกระบองเพชรมันมาแล้วด้วยเหี้ยช่างมันครับ นะใครไปกดแคปล็อกไว้อะ นี่นะครับ <laughs> มันเขียนช่องปันสนุกนะครับ Punn Fun Channel โอเคครับก็เท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเกมของผมนะครับ ซึ่งผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้แค่เกมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ